สวัสดีค่ะสาธุชนคนชาวพุทธทั้งหลาย เชื่อค่ะว่าปีใหม่ปีนี้หลายๆคนนะคะ ก็ตั้งใจที่จะทำบุญแล้วก็สวดมนต์ข้ามปี อนุโมทนาสาธุกับการตั้งจิตกุศล อันเป็นบารมีให้เกิดแต่ตัวตนและครอบครัว และสิ่งสรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จะมาแนะนำสำหรับการจัดสังฆทานค่ะ ซึ่งใครหลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าเราไปซื้อสังฆทาน อันนี้ไม่ได้ซื้อนะ นี่จัดเอง แล้วก็จะซื้อก็ได้หรือจัดเองก็ได้แนะนำนะคะ อันนี้ก็ซื้อ ของในโลตัสนะคะ แล้วก็นำมาจัดเองนะคะ แล้วก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่อันนี้จะเห็นแบบห่อพลาสติกใสนะคะ ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็มีเคล็ดลับอยู่ง่ายๆนะคะ ว่าของที่เราใช้ประจำวันนี่แหละค่ะ ก็คือของที่พระท่านใช้อยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่ผ้าอนามัยนะ <laughs> ขอร้องเถอะ คือหมายถึงว่าของกินของใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ก็ลองไตร่ตรองดูว่าพระท่านใช้อะไรบ้างนะคะ ว่าอ่ะในนี้นะคะจะอธิบายเป็นอย่างๆเนาะ ก็อาทิเช่นยาสีฟัน ก็คือยาสีฟันที่เราใช้อะค่ะ อย่าซื้ออันที่ว่ามันถูกหรือว่าพระท่านจะใช้ อย่าคิดแทนพระ ให้เรา เอาเหมือนของเราเลย เราใช้แบรนด์เนมก็ถวายแบรนด์เนมไปเลย เราจะได้จิตกุศลที่แบบเราตั้งใจแล้ว เราทำแบบเออ นี่คือเราใช้นะ เราใช้ของแพง เราก็ถวายของแพงไปเลย อะไรเงี้ย แล้วก็ยานะคะ ยานี่ก็ดูวันหมดอายุอะไรยังไงด้วยนะคะ อันนี้ก็ซื้อในคาสิโนที่ในโลตัสเลย อันนี้เป็นส่วนมากค่ะ ยาสามัญประจำบ้านก็จะมีอะไรอะ ซี พี เอ็ม พาราเซตามอล แล้วก็ยาลดกรดในกระเพาะอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เกลือแร่อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง อ่ะ นี่มีมีดโกนด้วย บางทีพระหนวดขึ้นนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายกำลังทำงานอยู่ แล้วก็มีนมนะคะ ถ้ามันเป็นอาหารที่ เอ่อ มันไม่ผ่านการแปรรูป ก็ขอแนะนำนะคะ ให้ถวายก่อนเที่ยงนะคะ ตามหลักเลย เพราะว่าทุกวันนี้คนเราถวายสังฆทานสเปะสปะละมั่วมากนะคะ ข้างในก็จะมีน้ำปลาด้วย นี่ใช้เป็นของเมกาเชฟเลยนะคะ เพราะจะเป็นกินเมกาเชฟเนาะ แล้วก็มีเกลือ เกลือเนี่ยนะคะ พระท่านไม่ได้ฉันอย่างเดียวนะคะ นอกจากฉัน นอกจากจะฉันได้แล้ว เกลือเนี่ยสามารถขัดพื้นโบสถ์พื้นวิหาร อะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่า คือในห้องน้ำหรือว่าในอย่างเงี้ย มันมีความมันอยู่ ดังนั้นถ้าหากว่าใช้เกลือขัดเนี่ย มันจะช่วยได้ในส่วนหนึ่ง นอกจากที่เราจะใช้ เอ่อ น้ำ อ่า น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ หรือว่า นี่ น้ำยาล้างห้องน้ำก็ถวายได้นะ แล้วก็มี เอ่อ แฟบ เอ้ย ไม่ใช่แฟบสิ ผงซักฟอกนะคะ แชมพู ถึงแม้ท่านจะไม่มี มีผมเหมือน เหมือนเราเนาะ เหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สามัญชนคนทั่วไป อะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ ใช้ศัพท์ไม่ถูกต้อง เอ่อ คนธรรมดาทั่วๆไป แต่ก็ยังมีความมันของศีรษะที่ท่านต้องสระอยู่บ้างนะคะ แล้วก็มี อ่าจะมาถวายแก้วไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีท่านชงเอาโอนตินถวายตัวว่าเอ่อชงนมชงน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถวายแก้วไปแล้วก็ มีอ่าสบู่ท่านก็ใช้ในการอาบน้ำเนาะมีแปรงสีฟันมีน้ำยาล้างจาน มี อะไรก๊อกไบต์สไลด์ฟองน้ำที่ใช้ล้างจงล้างจานอะไรเงี้ยบางทีท่านไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าเออมันมีแบบ เอ่อโยมแม่โยมอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยท่านอาจจะเอาไปใช้ได้นะคะก็อานิสงส์ของเราก็จะเกิดจากการถวายสังฆทานไปแล้วอานิสงส์ของเราจะเกิดขึ้นต่อเมื่อของที่เราถวายเนี่ย พระท่านใช้จริงนะคะแล้วหรือว่าถึงแม้ท่านจะไม่ได้ใช้แต่ท่านให้คนอื่นเอาไปใช้แล้วก็เกิดเป็นกุศลและบารมีแก่ตัวเราเองนะคะอันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าถวายสังฆทานแล้วได้บุญดีนะอะไรเงี้ยนี่เป็นเคล็ดลับจริงๆที่จะเป็นปฏิบัติจริงและตั้งใจจริงในการถวาย แต่เหนือสิ่งประการใดก็คือว่าเจแปนถวายไปแล้วพระท่านใช้ ก็ที่เจแปนเคยถวายทำไมเจแปนถวายสังฆทานบ่อยๆก็เพราะว่าเราถวายไปแล้วพระท่านใช้จริงแล้วก็ เกิดเป็นบารมีกับตัวเราเองแล้วทำให้คุณพ่อทำงานเป็นนายหน้าขายที่ดินใช่ไหมพ่อก็ เอ่อได้รับผลกุศลผลบุญในตรงนี้ทำให้เงินไหลมากองทองไหลมาเทได้เงินเป็นหมื่นๆแสนๆล้านๆอย่างเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาบุญกับการทำบุญของทุกๆท่านที่ต้อนรับปีใหม่ปีนี้ด้วยละกันนะก็ถึงแม้เราจะทำบุญอย่างนี้นะคะแต่สิ่งที่เราขาดไปไปเลยไม่ได้คือพระที่อยู่ในบ้านของเราคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะก่อนที่จะออกไปถวายสังฆทานตักบาตรหรืออะไรอย่างหลายๆอย่าง แนะนำให้หาข้าวให้พ่อแม่เรากินก่อน นะคะอย่าบอกไปตักบาตรพระไปนู่นไปนี่แต่พ่อแม่เราไม่มีอันจะกิน นี่คือบาปมหันต์นะคะก็ยังไงเราจะทำบุญให้นึกถึงข้างหน้าทิศเบื้องหน้าของเราและทิศเบื้องหลังของเราก็คือพ่อแม่นะคะหรือว่าสามีภรรยาบุตรนะคะทิศทั้งแปดทิศ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้และมงคลร้อยแปดในชีวิตประจำวันของเรานะคะสำคัญมากที่สุดนะคะถึงแม้จะฉันไม่ชอบฉันแอนตี้จริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้อารมณ์ขึ้นนะแต่คือแอนตี้ มัน มนุษย์คือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปใช่ไหมตอนเช้าทำบุญไหว้พระทำปฏิบัติธรรมตอนเย็นอยู่อะไรอะ Differ Monkey Warm Up ตะวันแดงดิฉันไม่เสนอนะเออดิฉันไม่ <laughs> ไม่สนับสนุนเลยนะคะถ้าหากว่าวันหนึ่งคุณทำบุญก็ควรที่จะงด จากการเที่ยวสถานที่พวกนั้นแต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่าวันนี้คุณจะไปสังสรรค์หรือบางทีมันไม่รู้ใช่ไหมตอนเช้าเราทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเย็นก็ต้องจะไปเงี้ยมัน มันแลดูดูรู้สึกยังไงไม่รู้อะแบบ ยังไงก็ถ้าไปเที่ยวอย่าออกสื่อนะคะว่าตอนเช้าเราไปออกสื่ออย่างดีเลย เราไปทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรมอย่างไงตอนเย็นเพื่อนชวนไปห้าโมงเย็นแล้วเรากำลังจะแบบสวดมนต์ไหว้พระแล้วเพื่อนถ้าเพื่อนชวนไปนะคะสิ่งแรกที่เราจะทำได้ก็คือปฏิเสธแต่ถ้าปฏิเสธไม่ได้ก็ควรที่จะแบบไม่ต้องออกสื่อแล้วไม่ต้องโพสต์ไม่ต้องแท็กไม่ต้องอะไรใดทั้งสิ้นคือให้มันแบบคือมันจะเป็นความละอายแก่ใจไงไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นความรู้สึกไงคือไม่ได้ไม่ได้ว่าให้ใครนะแต่มันมีความรู้สึกว่ามันหลายคนนะเออเพราะว่าตอนเช้าไปทำบุญด้วยพระถวายสังฆทานปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมพบท่านอาจารย์พระในนี่โน่นแต่ตอนเย็นมานะคะ just differ อย่าง มันก็แบบเออแปลกๆกันนะคะสำหรับวันนี้อาจจะบอกว่าทำไมฉันมาชุดคิตตี้อีกแล้วนะเดี๋ยวจะเลียนแบบพี่แก้วเอ้ยพี่เอใส่หรือเปล่าเปล่าค่ะมันหนาวจริงนะ ก็ยังไงแล้วดูแลสุขภาพรักษาตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแห่งการหมอได้ตังค่ะนะฮะ ก็เพิ่งตื่นด้วยแหละนะคะตอนนี้อากาศสดใส พี่ชายที่แสนดีกำลังโทรมาเมื่อกี้ด้วยที่ตัดต่อนี่แหละค่ะ พี่พี่ต้นโทรมาบอกว่า จะไปกี่โมงนะคะดิฉันก็บอกว่าฉันไม่อยากลุกจากที่นอนเลยวันหยุดนะคะก็อยากจะตื่นสายๆแต่ปรากฏว่ามันสะดุ้งตื่นเจ้าก็เลยต้องตื่นเจ้า <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวทำบุญกันละกันนะคะ ไงแล้วพบกัน วันนี้ถ้า มียอดติดตามถึงห้าร้อยดิฉันก็ทำอะไรแปลกๆให้คุณดู <laughs> ที่คนไม่คาดคิดมาก่อนอาจจะเป็นทำของทำของใส่คนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำเทียนใส่คนหรือเปล่านะหรือจะอาจจะพาไปเที่ยววัดถ้ำเสาหินพญานาค น่าสนไหมอยากรู้จักไหมว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ อนุโมทนากับการทำบุญของทุกท่านค่ะ ปิ๊บปิ๊บ